อ่ะสวัสดีเจ๊หวี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วจะมีเรื่องของคุณโน้ตอะนะที่เมื่อวานเขามาเล่าเรื่องมิติ
อืม ค่ะ มิติหลอน
มิติหลอน
อืม
นะครับ ก็วันนี้อ่าจริงๆแล้วคุยกันไว้ว่าจะมาเล่าเรื่องเล่นพิเรน
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เป็นสัปดาห์หน้าก็ได้
ค่ะ
นะหนึ่งเรื่องนะครับ ไม่เป็นไรเมื่อคุณโน้ตอาจจะหลับไปละ เรื่องปกติอะดึกขนาดนี้
จริงๆมี standby อีกสายหนึ่งนะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม ดึกดึกเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจทุกคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรามากันที่เจ๊หวีฮะ
อืม ค่ะ
เรื่องจากแมว
เรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชมพู่นะคะ พี่ชมพู่บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบสอง ปีสองพัน เอ่อ ปี สองพันสิบเก้า
อืม
อืม เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ซึ่งจริงๆหนูบอกได้เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ครับ
คือเขาไปเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญค่ะ ไปกับแฟนเขาแล้วก็กับลูกสาวตัวเล็กๆอีกคนหนึ่ง
อืม
วันที่ไปเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ด้วยความที่ว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากกลับบ้านพี่
อืม
เวลาเราเที่ยวคืนเดียวมันไม่อิ่มนะ
ไม่พอ
ใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่ออีกที่หนึ่งแล้วกันในจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นปลายปีแล้ว แล้วก็มันน่าจะหาที่พักยาก เขากลัวหาที่พักไม่ได้เขาก็เลยเปิดผ่านแอปพี่
อืม
มีที่ไหนว่างปุ๊บเขาเลือกเลย
อืม
ปรากฏว่าเลือกโดยที่ไม่ได้ดูรีวิวด้วยว่าที่นั่นน่ะดีไม่ดี
รัสเซนรูเล็ตมากเลยเนี่ย
ใช่
เจอปุ๊บเอาเลยวะ
คือมันยี่สิบเก้าสามสิบแล้วไงสามสิบธันวามันมีที่พักก็ถือว่าดีแล้วอะ
อ่า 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 อ่า
เสร็จแล้วพอเขาก็เดินทางไปค่ะ พอไปถึงที่จังหวัดนั้นเนี่ย ทางเข้าที่พักก็จะเป็นสวนมะพร้าวหมดเลย
อืม
เข้าไปเสร็จเขาบอกว่าที่พักของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านสองชั้นแล้วก็เป็นตึกแถวซึ่งซึ่งแต่ละหลังเนี่ยจะมีต้นไม้กั้นไว้
อืม ครับ
เขาเข้าไปถึงปุ๊บบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีที่ให้จอดรถข้างหลัง แล้วพอเราจะขึ้นไปพักเราต้องขึ้นไปชั้นสองค่ะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าที่พักของเขาเนี่ยมันหันหน้าเข้าคลอง
อืม
พอข้ามคลองไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนป่ารกร้างมาก ซึ่งถ้ากลางคืนมันจะมืดสนิทเลย
อืม
แล้วก็ชั้นสองของเขาเนี่ยด้านหน้าเป็นระเบียงที่มีแค่ลวดสลิงเส้นบางๆกั้นไว้
ครับ
พอเขาเข้าห้องปุ๊บเขาก็เลยรีบล็อกห้องเพราะว่ากลัวว่าเจ้าตัวเล็กของเขาอะ
อืม
จะออกมาแล้วรอดแล้วตกลงไปข้างล่าง
ครับ
คืนนั้นเขาก็เข้าพักตามปกติค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าพอเวลาประมาณตีสามเขาลุกขึ้นมาดูนาฬิกาเพราะว่าลูกเขาร้อง
อ่า อ่า
ลูกเขาร้องเสร็จเขาก็เลยให้ลูกเขาเนี่ยกินนม กินนมแล้วก็หลับพักผ่อนไป
ครับ
ห้านาทีลุกขึ้นมาร้องอีกแล้ว
อืม
เป็นอย่างเงี้ยอยู่สามสี่รอบ
ครับ
จนเขาเริ่มง่วงเวลานั้นประมาณตีสี่ครึ่งพี่เขาบอกว่าเขาพูดในใจเลยเขาคิดในใจว่าถ้ามีผีตัวไหนมาแกล้งลูกกูกูจะสาปแช่งให้ไม่ได้ผุดได้เกิดเลย
อืม อืม อืม
อืมพอเขาพูดแบบนั้นเสร็จเขาลูกเขาก็กินนมแล้วก็หลับผลอยไปปรากฏว่าลูกเขาไม่ตื่นขึ้นมาร้องอีกเลย
ครับ อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็นอนหลับไปคืนนั้นจนตื่นขึ้นมาเช้า
ครับ
ตื่นขึ้นมาเช้าปุ๊บเขาลืมตาขึ้นมาเขาเห็นแฟนเขานั่งจ้องหน้าเขาอยู่
อืม
เขาก็ถามว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นมาจ้องหน้าเขาทำไม
ครับ
แฟนเขาก็บอกว่ารีบอาบน้ำเก็บของเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเล่าให้ฟัง
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็รีบอาบน้ำแล้วก็เก็บของแล้วก็ออกจากที่พักค่ะพอขึ้นรถปุ๊บออกจากที่พักได้ปั๊บ
ครับ
แฟนเขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าเมื่อคืนอ่ะตอนที่นอนอยู่อ่ะเขารู้ตลอดนะตอนที่ลูกตื่นขึ้นมาร้องแล้วก็คุณให้นมอ่ะ
อืม
จนครั้งสุดท้ายที่คุณแบบบ่นว่าง่วงอ่ะแล้วก็ให้ลูกดื่มนมครั้งสุดท้ายอ่ะพอหลังจากที่พี่ชมพู่กับลูกหลับปุ๊บ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเวลาประมาณตีสี่ครึ่ง
อืม
เขาก็ได้ยินเสียงรูดม่านอ่ะพี่รูดม่านตรงระเบียงอ่ะ
ครับ
ดังฟืดฟืดดังไปดังมาอย่างเงี้ยหลายรอบมาก
อ้ออ้อ ๆ
เขาก็เลยพยายามจะหันไปมองแต่เขาหันไปไม่ได้เขารู้สึกตัวชาเหมือนผีอำอ่ะ
อืม
พอสักพักหนึ่งมันดังแล้วมันดังมากเลยคราวเนี้ยเขาก็เลยกั้นใจหันไป
ครับ อืม
ทีเนี้ยเขาขยับได้แล้วเขาเห็นเป็นแบบม่านมันรูดเอง
อืม
แต่ในระหว่างนั้นอะที่ตรงใต้ใต้พื้นม่านอะ
ครับ
มันมีเงามันไม่ใช่เงาอะมันเป็นเหมือนแบบเวลาคนที่ไปอยู่ในม่านอะ
อืม
มันจะเป็นรอยออกมาเป็นรอยนูนๆอะ
ครับ
เขาเห็นเป็นรอยนูนๆของเด็กอายุประมาณเจ็ดแปดขวบ
อืม
ซึ่งมันมีจมูกมีตาอยู่หลังม่าน
ครับ
แล้วก็เขาก็ลูดแล้วเด็กคนนั้นก็ลูดม่านไปมา
โอ้ เหมือนลูกเล่นอะ อา
อืม
ๆ ๆ ๆ
เขาเห็นอย่างนั้นเขาขยับไม่ได้เขาก็เลยแบบกลัวมากเขาสวดมนต์ก็ไม่ไป
ครับ
จนเขาต้องสวดแผ่เมตตาสวดนานมากสวดจนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
พอตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นว่าภรรยากับลูกเขายังไม่ตื่นเขาก็เลยเดินไปดูที่ม่านว่าเมื่อคืนเขาฝันหรือเปล่าหรือว่าแบบเมื่อคืนลมมันพัดแต่มันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะม่านพวกเนี้ยมันจะหนักสรุปว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังตอนอยู่ที่พักเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังตอนที่ขับรถออกจากที่พักแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม
และพี่ชมพู่ก็บอกว่าเขาไม่กล้าเอ้ยเขาไม่ได้ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าแฟนเขามาเล่าให้ฟังตอนที่ออกจากที่พักแล้ว
อืม ครับ
อืม
ก็เลยไม่รู้ประวัติความเป็นมาแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องของการเลือกโดยที่มันไม่มีตัวเลือกอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่
ดีใจอ่ะ เอ้า พอจะมาถึงช่วงเทศกาลน่ะ
ปีใหม่อ่ะ
เจอที่พักนึงก็ถือว่าแจ็คพอตแล้วนะ
ค่ะ มีที่พักก็ถือว่าดีแล้ว
แต่ถ้าจะให้แจ็คพอตไปมากกว่านั้นก็สิ่งที่เขาเจอเนี่ยแหละฮะ
อืม อืม
นะ มันเป็นเรื่องของดวงเรื่องของจังหวะ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเราลองสังเกตดีๆว่าทำไมที่อื่นมันเต็มวะ
อืม
ทำไมที่นี่มันว่างวะ ทั้งๆที่มันอยู่ในโซนเดียวกัน
ใช่
เป็นช่วงเทศกาลเหมือนกัน
มันเป็น high season ซึ่งมันไม่มีทางที่ที่ไหนจะว่างจริงๆอืม
มันก็ต้องคิดนิดนึงนะคุณผู้ฟังนะ นะการ การพลาด การพลาด แต่ไม่ใช่ว่าทุกที่จะมีทั้งหมดนะนะ
อืม ค่ะ
เออ อ่านั่นคือเรื่องจากเมล
ค่ะ